สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์vip นะคะ ประจำวันที่ 2 กับวันที่ 3 ธันวาคม 65 เนาะ กับดาวโจนส์เช้า คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์vip ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 90 91 93 92 93 94 96 97 นะคะ 474 479 796 946 แล้วก็ 471 จับคู่ก็ 46 64 47 74 69 96 79 97 นะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 57 58 80 81 83 85 87 480 571 579 แล้วก็ 387 570 เนาะ 5885 5005 5775 8008 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ ดาวโจนส์ขึ้นมาซื้อดาวโจนส์VIP ดาวโจนส์ VIP ก็ลงไปซื้อดาวโจนส์ด้วยกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ